สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky เช่นเคยครับในเกม Demon Legend นะครับ สำหรับวันนี้นะครับตอนช่วงเย็นๆนี้นะครับจะมา บอกถึงตัว Artifact นะครับที่เหมาะกับเกียโกะมากที่สุดนะครับตอนนี้ผมเพิ่งได้จดหมายมานะครับที่จะเป็นเกี่ยวกับได้รางวัลปั่นตัวอันดับที่1นะครับซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของเคียวเลือดนะครับเคียวเลือดอันนี้นะครับที่ใส่กับเกียโกะได้ดีมากนะครับ ดียังไงครับเกียโกะเนี่ยถ้าเร็วกว่าเนี่ยก็จะเพิ่มเกรดไม้ตายถูกไหมครับแล้วก็ถ้ามี SP เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของเกาะเลือดนะครับ 50% ของ SP ของเกียโกะนะครับให้กับทุกตัวในทีมเรานะครับแล้วก็ยังมีการลดความเสียหายนะครับถ้าเป็นปีศาจเนี่ยครับก็สามารถลดความเสียหายได้ด้วยอีก 20% นะครับซึ่งนะครับ อาวุธไอ้ artifact ชิ้นนี้เนี่ยครับเป็น artifact ที่เหมาะสมกับเกียโกะณตอนนี้ที่สุดแล้วนะครับเป็นอาวุธเทพที่เป็นเรียกอะไรเป็นอาวุธ artifact เทพที่ ดีมากๆนะครับสำหรับเกียโกะนะครับผมจะแลกมาก่อนนะครับแล้วก็จะทำการอัพนะครับเป็น5ดาวก่อนนะครับเพราะว่านะครับ อันนี้ผมได้นั่นนี่ครับ5ดาวก่อนนะผมอยากเปรียบเทียบนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเกียโกะของผมเนี่ยนะครับใส่เนี่ย น่าสงสารมากเลยนะ SP แค่ 12% นะครับอันนี้อยู่ในระดับที่5ดาวนะเดี๋ยวผมจะ อัพถึง5ดาวก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็ผมจะ แลกมานะครับในส่วนนี้นะครับ3อันเนาะแล้วก็ผมจะแลกอันนี้เป็นอะไหล่ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นอะไหล่นะครับในการทำในส่วน Artifact นะครับผมจะทำจริงๆผมจะทำ6ดาวแหละแต่ว่า5ดาวก่อนเพื่อเปรียบเทียบว่า Artifact เก่าของเกียโกะผมเนี่ยกับ Artifact ใหม่ที่ผมว่าเทพเนี่ย มันเทพยังไงนะครับ มาดูก่อนครับในส่วนของเกียโกะนะครับเดี๋ยวผมจะทำการอัพนะครับ อัพอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น อยู่ไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ๋อผมยังไม่เปิดกล่อง จะเอาไว้ไอ้ตัวนั้นใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีอีก3อันนะที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับมันจะเป็นพวกของเกี่ยวกับไฟนะครับเหมือนกับความเร็วเนี่ยนะครับก็คือ36เลยนะครับแต่ว่า ก็ ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะใช้ในส่วนของมูอิจิโร่นะที่จะมาถัดมาจากชิโนบุใหม่นะครับ น่าจะใส่ได้นะครับอันนี้น่าจะทำให้มูจิโร่ของผมเนี่ยโหดขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องการเคียวเลือดก่อนนะครับ ผมใช้เลยนะผมจะใช้เป็นเคียวแรกเคียวเลือดนะครับผมได้เคียวเลือดมาแล้วนะ ผมจะลองมาเปรียบเทียบก่อนนะครับสำหรับ status ของตัวเคียวเลือดนะครับตอนนี้เนี่ยเลือดของเกียโกะผมคือ5ล้านนะครับ5ล้าน4นะครับ ถ้าหากว่าใส่เคียวเลือดมาเนี่ยนะครับจะเป็นเท่าไหร่นะ เป็น5.3 ล้านนะก็เหมือนกับอันนี้1ดาวนะครับ ก็ได้เหมือนกับห่างเหมือนกับลดไป100,000นะครับเดี๋ยวผมจะอัพให้ถึง5ดาวนะครับดูความ ต่างของ เลือดนะครับว่าห่างกันประมาณไหนนะผมจะใช้นี่แบบไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมจะอัพถึง5ดาวเลยนะเดี๋ยวก่อนนะผมอัพถึง5ดาวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะพยายามอัพให้ถึง5ดาวนะฮะ โอเค ตอนนี้ผม นี่ครับเห็นไหมครับเลือดของเกียโกะนะครับถ้าหากว่าใส่อันนั้นเนี่ยนะครับจะได้แค่5.4 ล้านเท่านั้นใช่ไหมครับแต่พออันนี้ครับ5ดาวเนี่ยใส่ได้5.6 ล้านนะครับแล้วก็มันจะมีในส่วนของการลด damage นะครับ แล้วก็เหมือนกับความเร็วนะเดี๋ยวผมให้ดูความเร็วนะตอนนี้ความเร็วของเกียโกะคือ 1,573 นะครับถ้าผมใส่ในส่วนของ อันเดิมนะครับ มันลดไปนะลดไปเยอะมากนะครับ ลดไปเยอะมากนี้13ใช่ไหมครับลดไปก็ประมาณ60นะครับ60นะก็คือมีความต่างเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูก่อนนะครับว่า เกียโกะเนี่ยครับ ถ้าหากลดความเสียหายไปแล้วเนี่ยเปรียบเทียบกันเลยนะครับว่า เดี๋ยวผมใส่นี้ก่อนนะครับ ผมต้องไปเปรียบสิเนาะเดี๋ยวก่อนนะผมจะไปอัพตลอดเลย ผมจะใช้อันนี้ก่อนนะครับ แล้วลองเปรียบเทียบ damage ที่โดนนะครับเป็นยังไงนะครับ ผมจะไป ตีกับ อันนี้ก่อนนะกันตีกับนี่ ผมจะมีเกียโกะแค่ตัวเดียวนะครับดูว่า damage ที่จะรับเนี่ยจะลดลงแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องดูตอนที่โดนไม้ตายนะครับ ก็หลักแสนนิดหน่อยนะ อันนี้ก็มีเกาะเลื่อนนะครับเกาะเลื่อนปกตินะครับ ในที่สุดก็160,000นะครับ อันนี้58,000ดูเทนเงินครับเป็นไง อันนี้ก็น้อยนะแต่ถ้าสังเกตดูเซนิสึนะครับ ก็160,000นะนี่160,000นะครับของเซนิสึนะครับ แต่ว่าถ้าผมใส่อันนี้มานะสังเกต damage ของเซนิสึนะครับ ว่าเท่าไหร่นะเดี๋ยว จาก160,000จะเหลือเท่าไหร่นะถ้าใส่ตัวนี้มานะครับ มาดูกันครับว่า เปิดเสียงให้เราใจหน่อยดีกว่า ผมว่าก็ลดไปเยอะนะ ลดไปเยอะมากเลย เนี่ยก็คือ 58,000มั้งเหลือ 30,000 เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถ้าไม่ตายนะครับของเซนนิสึนะจาก 160,000 จะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็เหลือ140,000เท่านั้นนะครับหายไป 20,000 นะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่า สุดท้ายแล้วถ้าอยู่ในทีมเนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะแต่ว่า ผมจะไปอัพละจะไปอัพอันเนี้ยผมคิดว่ามันดีมากเลยเพราะว่ามันมีความเร็วแล้วก็ลด damage 20% แล้วก็ มีในส่วนของ SP นะที่เยอะขึ้นมากๆนะครับ ผมจะมาอัพแล้วนะครับ ก็เห็นความต่างเล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้า เล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าหากว่าเป็นล้านเนี่ยมันก็จะช่วยลดไปเยอะมากๆนะครับ โอเคผมอัปเกรดละให้มันเต็มไปเลยนะ โอเคครับ อัพเต็มแล้วก็ เพิ่ม SP มาเยอะมากนะถ้าหากว่า5.7 ล้านเนี่ยครึ่งหนึ่งก็ประมาณ2 ล้านนะครับประมาณ2 ล้าน2 ล้านกับ2.4 ล้านนะครับเยอะมากๆนะให้เพื่อนทั้งทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็น artifact ที่ดีมากๆนะสำหรับเกียโกะนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะ artifact ของเกียโกะเนี่ยก็คือตัวเนี้ยดีที่สุดนะสำหรับการใส่ให้กับสนับสนุนนะผมว่าสนับสนุนก็ควรใส่แบบนี้นะเพราะว่าสนับสนุนเนี่ยควรที่จะตายหลังเพื่อนนะเพราะว่าเหมือนกับ ไม่ควรตายก่อนนะเพราะว่าเกียโกะเนี่ยอย่างก็คือเขาอาจจะโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่มเกจใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยก็จะสามารถที่สร้างเกราะให้เพื่อนนะครับบางทีก็มีหลายคนนะที่เล่นเหมือนกับถ้าไม่ตายก่อนนะอาจจะใส่หัวมังกรนะครับก็คืออาจจะป้องกันก่อนแต่ผมมองว่าเพิ่มเกจไม้ตายเนี่ย น่าจะดีที่สุดนะเพราะว่าหนึ่งก็คือเพื่อนเพื่อนของเราเนี่ยจะมีเกจไม้ตายเพื่อที่จะตีศัตรูได้ใน turn แรกอาจจะเป็นไปได้นะ turn แรกทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะจะได้เหมือนกับตีมันตีเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งให้มึนกันไปเลยให้ จบกันไปเลยนะครับ ตายใน turn แรกก็ยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งเกียโกะเหมือนกับว่าความเร็วมากเท่าไหร่เนี่ยผมยิ่งได้เปรียบนะครับ ก็ฝากเกียโกะแล้วก็ฝาก artifact นี้นะครับไว้ เหมือนกับ ไว้เหมือนกับเป็นทางเลือกนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมี Artifact ที่ดีกว่านี้เนี่ยก็มาแนะนำกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอใหม่กันใหม่นะครับกับ EP หน้านะครับ ผมคิดว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องของจัดทีมดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันครับว่าการจัดทีมอะไรที่น่าสนใจนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ